ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ และก็เป็นโอกาสลองส่องของเขาลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ โอ้ลูกนี้มองยากจริงๆนะครับว่าฝ่ายไหนเป็นฝ่ายทำออกครับดูทีแรกนี่ยังมองแทบไม่ออกเลยนะครับแต่ต้องดูจากภาพช้ากันอีกครั้งนี่ก็เห็นได้ว่า บอลทะลักออกไปนี่ต่างฝ่ายต่างพยายามที่จะเข้าไปและเขาก็ยิง คิแลงเอ็มบัปเป้ทำได้ครับ และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห มายิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับเป็นประตูครับ และลูกนี้ยิงเลยครับ และเขาก็เซฟไว้ได้อีกแล้วครับ น่าจะได้เลยครับลูกนี้ และก็เป็นโอกาสลองส่องของเขาเลยครับ และลูกนี้เป็นประตูครับ โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ และเขาก็ยิงเลยครับ และลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ มาเป็นโอกาสเลยครับ โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โหและนี่ก็เป็นประตูที่3ของเขาในเกมนี้นะครับทำแฮตทริกไปได้แล้วครับแน่นอนนี่เป็นเกมที่เขาจะและลูกนี้ยิงเลยครับ
กวาดราโด
ลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ ยิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับเป็นประตูครับ และเขาก็ยิงเลยครับ และลูกนี้เป็นประตูครับ เอาละครับเขาลองลุ้นแล้วโอ้เป็นเซฟที่สุดยอดจริงๆครับ